ใครถ้ามา แม่หนูถ่าย โบ ทางไหนก่อนคะทางนี้ใช่ไหมคะ ทาง แม่แม่ โอเคโอเค ทางนี้ก่อนนะคะขอทางนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวได้อ่ะสลับกันเนาะ
ขอค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอเคไปสลับกันนะคะโบมาโบ
โอเค
สลับซ้ายขวานะคะอ่ะสลับซ้ายขวาเลยค่ะ
ยื่นโทรศัพท์ให้โบนะคะ
โทรศัพท์มันโทรศัพท์นี่นะคะโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำเข้าก่อน
อ่ะสลับสลับค่ะ
แม่คะ
อ่ะคนละฝั่งเลยนะคะโอเคค่ะคนละฝั่งเลยนะคะ คนละฝั่งค่ะไปไปคนละฝั่ง ตรงนี้นะคะถ่ายหมู่แล้วค่ะไม่ถ่ายเดี่ยวค่ะไม่ถ่ายเดี่ยวนะคะไม่ถ่ายเดี่ยวนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะแม่อ่ะโอเคค่ะ โอเค อ่านี่อ่าข้ามไหมคะไม่ถ่ายเดี่ยวนะคะแม่แม่เข้าไปเลยค่ะแม่เข้าไปเลยค่ะ
เข้า
เวลาไม่พอนะแม่
เดี๋ยวน้องขึ้นไปอินเสิร์ตต่อนะคะแม่
โอเคเรียบร้อยไปไปอ่ะคนละฝั่งคนละฝั่งค่ะ ก็อ่ะมองกล้องนี้นะคะแม่หนึ่งสองสามหนึ่งสอง โอเคค่ะโอเคค่ะฝั่งนี้ด้วยอ่ะฝั่งนี้คนละคนละค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะกล้องอยู่ไหนคะ
กล้องไหน
กล้องอยู่ไหนคะ
นะคะ
กล้องอยู่ไหนคะ กล้องแม่อยู่ไหนคะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะคนละฝั่งค่ะไปค่ะโบโบไปค่ะ แม่เข้าเลยค่ะแม่ เดินทางปลอดภัยนะคะ อ่ะแม่อ่ะมาฝั่งโอเคค่ะมองกล้องนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งอันมองกล้องนี้หนึ่งสอง
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับ อาโบ
ขอบคุณมาก
โอเคไม่น้องถ่ายอินเตอร์ต่อข้างบนค่ะขอขอหมูนะคะน้องยังไม่ได้กลับบ้านวันนี้นะคะน้องถ่ายต่อโอเคค่ะก็เราฟังนะคะ โอ้ยกล้องแม่แม่อ่ะมองมองกล้องนะคะแม่หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนคุณย่าก่อน
อ่ะอ่ะโอเคค่ะถ่ายเลยกล้องไหนคะ
ผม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 ไม่ได้มากับ
อันนี้
อ่ะกล้องอยู่ไหนคะกล้องอยู่ไหนคะอ่ะโอเคค่ะโอเค ต่อไป เรียบร้อยถ่ายถ่ายถ่ายกลุ่มนะคะโอเคเข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ ไม่เข้าแล้วค่ะแม่เข้าแล้วค่ะแม่มาเข้าตรงไหนคะแม่
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวน้องขึ้นบนต่อ
อ่ะค่ะมองกล้องด้วยนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะ กล้องนี้นะคะแม่หนึ่งสอง ค่ะ โอเค โอเคค่ะโอเคค่ะแม่
เข้าไปอ่ะเข้ามาไป โอเค
ฟังได้ไหมคะ
ของกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม โอเค โอเคค่ะ
พร้อมกันเลยค่ะอันมาหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะแม่
ฟางพ่อกับแม่ลูก
เออได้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 
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ค่ะ ประกบข้างเลยค่ะประกบข้างเลยค่ะ กล้องไหนโอเค
มาเนี่ย
พูดจิ้มจิ้มจะก่อนดีค่ะ แค่ไม่ต้องจัดการเอง
แม่ถ่ายยังคะ
พี่ต้มจ๋า
อุ๊บ thank you จ้ะ หลายคน ได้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 
โอเคกล้องไหนคะแม่
ได้ได้ได้เก็บไว้เก็บไว้ อ๋อ นี่ไงอยู่ตรงไม่ตรงเนี่ยอ๋อ
เรียบร้อยค่ะ
เข้าเลยได้ปะเข้าเลยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องโบ น้องโบ ได้มามาแม่มานี่ไง
ขออีกรูปนะโบนะขออีกรูปนะโบนะ
แป๊บนึงนะคะ
ทำไม อ่าค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
ถ่าย
ใช่ไหมคะ
อันนี้แม่เดินไปแม่แม่แม่ แม่เดินไปเลยมาแม่เดินไปเลย อันนี้กล้องไหม
อ๋อ
เรียบร้อยค่ะ อันนี้อันนี้
เดี๋ยวขอโทษนะคะโอ้ขอโทษค่ะ
อันนี้แม่ยังไม่เคยถ่ายแม่
หนึ่งสองสามขอโทษนะคะ ขอบคุณ
กดไปเลย
ขอบคุณค่ะ หนูลวง
ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ
อ้าว
ขอบคุณมาก
ดีใจ อ๋อ อ่าหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
เมื่อกี้แกทำอะไร แกยังไม่ได้ก่อนเมื่อกี้แกทำอย่างนี้
อ่ะอันมา อันมาอันมา หนึ่งสองสามจ้า อ่ะขึ้นตัวรูปหนึ่งเบ้นมาหันมาทางนี้นี่ โอเคอ่ะ อ่ามองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ขออนุญาตขออนุญาตไม่จุด
เอาเอาภาพเดียว
เอาลองเอาภาพเดียวเดียวจะไปไว้หน้า
เขาไม่ไปไม่ไป เข้ามาเร็ว ไม่ไม่เขาไม่รู้ให้มาพาน้องถ่ายน้องต้องถ่ายต่อนะ
เอาเดียวเดียว
แม่หนูไหม โอเคค่ะ
ได้ไหม
วันนี้ถ่ายกันเต็ม
เอาได้เอาได้ เอาถ่าย
หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคค่ะ
อ่าโอเคมองกล้อง ไปมองกล้องนู้นละ
เอา
มองนี่นะ
ไม่ได้ถ่ายกับคุณปัญญา
อ๋อ
ถ่ายกับโบด้วยถ่ายกับโบด้วย เราไม่มีลูกเลย
เรียบร้อยค่ะ
ถ่ายกล้องไหน
โอเคไหม
ทำหน้าแมว อันนี้ก็ได้ น้ำแนวตั้งได้ไหม
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะ
ค่ะ ยังไม่ได้ภาพโมเลยอ่ะ
ขอรูปหันมากับแม่เดือนนิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคนเก่ง
ครับสวัสดีครับ
อีกเวเอาเอาเอาเองเลย อุ้ย
<laughs>